<laughs>
พี่อย่างนั้นเก๋เลย
โอเคเดี๋ยวผมส่งให้แล้วมันเกี่ยวอะไรเนาะตรงนั้นเนาะ โอ้ยวันนี้อากาศก็หนาว ไปหาร้านตัดผมก็ไม่เปิดสักร้านเลยทำไมก็ไม่รู้
ร้านตัดผมบ่เปิด วันนี้มันเป็นวันอย่างไร
ก็วันพุธธรรมดาเนี่ย
วันพุธธรรมดาอ๋อหูแล้วล่ะก็เพราะมันเป็นวันพุธนั่นแหละร้านตัดผมถึงปิด
หึ เกี่ยวอะไรด้วยเหรอ
เอ้าบ่ฮู้กะว่าร้านตัดผมมันปิดกับวันพุธเนี่ยเพราะอะหยัง
อ้าวแล้วมันเกี่ยวอะไรอ่ะ
เกี่ยวกะ มันเป็นเรื่องเล่าในตำนานเปิ้นบอกว่า คนในสมัยก่อนเนี่ยนะ เวลาพระมหากษัตริย์เนี่ยนะเปิ้นจะตัดผมเนี่ย เปิ้นก็จะเจิญจวนช่างตัดผมอ่ะที่อยู่นอกวังเนี่ยเข้าไปในวัง ทุกๆวันพุธเลยเวลาพระมหากษัตริย์นะหรือพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยนะเวลาผมยาวพระเกศายาวอย่างประมาณเนี่ยนะ ทำให้นอกวังเนี่ยวันพุธอ่ะร้านตัดผมปิดกันหมดเลย นี่ก็เป็นสาเหตุที่ว่าที่อย่างร้านตัดผมส่วนใหญ่อ่ะจะปิดวันพุธ เพราะมันเป็นความเชื่อ ถ้าเราไปตัดผมวันพุธเนี่ย มันจะเหมือนการลบหลู่ดูหมิ่นเบื้องสูง เพราะว่าคนในวังอ่ะพระมหากษัตริย์เนี่ย เปิ้นตัดผมวันพุธกัน
แล้วตอนนี้มันก็ถึงสมัยไหนแล้วทำไมเขายังปิด ยังถือความเชื่อนี้อยู่
อ้าวก็เพราะมันเป็นความเชื่อนั่นแหละอีกอย่างหนึ่งอ่ะวันพุธอ่ะก็ถือว่าเป็นวันหยุดของเปิ้นตัวเปิ้นถึงปิดกัน
แล้วที่หยุดเสาร์อาทิตย์กันล่ะมันเกี่ยวอะไรด้วยเหรอ
เสาร์อาทิตย์ที่ส่วนมากก็จะมาหยุดนะ ซ้ำดีเสาร์อาทิตย์เพราะว่าคนส่วนใหญ่มันหยุดเสาร์อาทิตย์กันเนาะเปิ้นก็เลยมาตัดผมกันแต่วันธรรมดาธรรมดาเนี่ยก็เลยถือโอกาสหยุดวันพุธไปเลย นั่นแหละคือสาเหตุที่ว่าปิดวันพุธกันน่ะก็เพราะอย่างนี้เลยแหละ
แล้วทำไมองค์การโลกถึงให้เป็นวันเสาร์อาทิตย์ถึงเป็นวันหยุดอ่ะ
เฮ้ย